สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรารัตน์รัตนพานพ เมื่อก่อนนี้จะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย ซึ่งเวลาแบบเราไปต่างจังหวัดหรือไปสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยอะค่ะ สองสามวันบางทีก็ไม่เข้าห้องน้ำเลย มันจะทำให้เกิดอาการท้องอืดแล้วก็อึดอัด แล้วก็ท้องเนี่ยมันก็จะป่องมาก เคยลองผลิตภัณฑ์ดีท็อกตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เวลาชงอ่ะมันก็จะเป็นวุ้น แล้วรสชาติกับกลิ่นมันก็จะเป็นอะไรที่แบบทานยากมากๆ พอดีมีพี่คนหนึ่งแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัท Masterpiece ซึ่งเป็นตัวดีท็อกชื่อ pacio detox นะคะ ครั้งแรกที่ลองชงก่อนนอนดื่มก่อนนอนนะคะหนึ่งแก้ว รสชาติจะเป็นกลิ่นสับปะรดแล้วก็หวานดื่มง่ายแล้วก็ไม่เป็นวุ้น ดิฉันประทับใจมากเพราะว่ามันทานง่ายแล้วก็ไม่ผะอืดผะอม หลังจากนั้นมาเช้ามาก็จะเข้าห้องน้ำให้เป็นปกติ ทานติดต่อกันมา สิบห้า วัน ตอนนี้ระบบขับถ่ายแล้วเป็นปกติ แล้วก็ไม่เคยท้องผูกอีกค่ะ หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ pacio detox นะคะ ตอนนี้ระบบขับถ่ายดี แล้วก็หน้าท้องแบนราบค่ะ ต้องขอขอบคุณบริษัท Masterpiece ที่มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้ใช้ค่ะ